สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C two Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อมาจอเร็ตอีกแล้วครับทุกคนครับล้อมาจอเร็ตมีจำหน่ายอยู่เซเว่นล้อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ข้างในล้อมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดลเอาไว้ให้เราสะสมอ่าวันนี้พี่กิตไปได้มาเป็นรหัสนี้ครับอู้หูนะ บี เค ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง สี่นะเออรู้สึกส่องดูแล้วมันออกสีทองทองก็เลยงงว่าเอ๊ะรถสีทองอะไรมาลงล้อมาจอเร็ตอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับทุกคนอ้าวันนี้จะเป็นรถอะไรอะไรมาลงล้ออีกแล้วอ่าขั้นแรกเราก็นี่เอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับ ทุกคนครับ เออนะ มาสับตัวล็อกตรงนี้ครับทุกคนอึ๊บอึ๊บนี่เรียบร้อยอ่ะมาลุ้นกัน อะไรสีทองทองมันจะมาลงล้ออีกได้ยังไงอึ๊บอ่ะมาดูกันทุกคนเนี่ยเห็นไหมทองทองอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าฟึบเฮ้ยอะไรอ่ะ Honda Civic Honda Civic Type R สีทองกลับมาลงล้ออีกแล้วโอ้โหรอบนี้มาพร้อมล้อใบพัดโคตรสวยทุกคน เอ้ยนึกว่าเป็นคันไหนเป็น Honda Civic ว้าวดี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 เอามาดูใต้ท้องรถนะ นี่ Honda Civic Type R แม่โคตรแจ่มโคตรแจ่มนี่นะไฟหน้าแบบพลาสติกโลโก้ Honda นะกระจังหน้าเนี่ยมีไฟตัดหมอกตัวรถเป็นสีทองทั้งคันตัวแลเลยนะอยู่ในแพ็คแต่ก่อนขายคันละเจ็ดแปดร้อยทีเดียวโอ้โหมาลงล้อนี่ราคาตกหรือเปล่าทุกคนอ่ะนี่ดูโคตรแจ่มนะโอ้ยอย่างสวยอย่างสวยนี่ดูล้อใบพัดโคตรแจ่มเลยสีทองไม่แสบตานี่นี่ฝากระโปรงท้ายเปิดได้ Honda Civic Type R ดูทุกคนแม่โคตรแจ่มโคตรแจ่มนี่มีโลโก้ Honda ด้วยนี่ไฟท้ายไฟท้ายนั่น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 โคตรแจ่มเลยคันนี้โอ้ยวิ่งได้วิ่งได้อ่ะลองวิ่งดูหน่อยนี่นี่นี่อยู่นี่โอ้ยแจมแจมนะนี่นี่อยู่ในแพ็คแพงๆเนี่ยมาลงล้อเราไปหาเก็บกันเลยครับทุกคนครับมาลงล้อจนได้สำหรับ Honda Civic Type R คันสีทองแต่ก่อนอยู่ในแพ็คอย่างเดียวครับทุกคนโอ้โหขายกันอย่างแพงอ่ะรอบนี้มาลงล้อไปตามล่ากันได้ Honda Civic Type R สีทองลงล้อกันแล้วนะมีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C two Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ